สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ อยู่ที่ทางพาดชุมพลนะครับ ฝั่งโน้นไปบุรีรัมย์ฝั่งนี้ไปท่าตูมครับ ส่วนฝั่งนี้ไป แคนดงหรือเปล่า ซื้อบังฝุ่นร้านเสียจูหน่อยครับ โอ้โรบอคอปนะ สวยสวย โอ้ โน่นเท่าแก่จู ซื้อบังฝุ่นไปใส่เจ้าซุปเปอร์เกตครับ โอ้เพลงเพลงเสียงเพลง เจอเสียงเพลง ใช่ไหม อืม ตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้เลยเม็ดซี ตามสเปคช่างเจสั่งต้องตัวนี้เลย เพราะตัวนั้นมันปอกมามันบาง แต่ถ้าตัวนี้มันหนาหน่อย เนี่ย มันจะไม่ค่อยงอนครับเห็นไหมครับ เราต้องเลือกดูด้วยนะครับแบบเนี้ยมันจะไม่งอนครับมันจะหนาดี แต่ถ้าเอาแบบปอก เนี่ยพวกนี้แบบปอกพวกนี้ พวกนี้ปอกเนี่ยมันจะใช้นานๆไปมันจะงอนครับ เนี่ยเนี่ย ตัวนี้ปอก ถ้าตัวนี้ได้เลยนี่ เฮ้ยตัวนี้ได้เลยนี่ อันนี้ถึงมั้นี่ฮะพี่ นี่ไหม เท่าไหร่
เอาเนี่ยกำลังงาม
เม็ดสามบ่
ก็ได้ก็ดีนะ
กำลังงามเนาะ อันนั้นมันหนาไปวะ มันงอนบ่วะนี่
เนี่ยพอดี
วัดดูสิเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ เม็ดสามก็น่าจะได้อยู่นะ
ใช่เม็ด
เท่าไหร่
เม็ดสามสี่
ฮะ
สามสี่
เออเม็ดสามสี่
ได้อยู่
ตัวนี้ได้อยู่
มันหนาพอดีไง
อืม
จะ
สั่งเบิ้งสั่งเบิ้ง หาเม็ด
ตรงมัดไปเจี๊ยแบบ
ตัวนี้แหละแผ่นยาวเลยครับเนี่ย อู้ ใหญ่เติบด้วยนี่
ได้ยัง
ฮะ
ได้ยัง
ตัวนี้แหละ เดี๋ยวช่างดู มอนนี้สี่สิบสี่โล มาดูมอนนี้เท่าไหร่เอา
ห้าสิบเก้า
ฮึบ
ห้าสิบเก้าโล
หกสิบหมดแล้ว
ร้อยสี่โล
ห้าสิบเก้าโลอีหลี
เออ
เอาห้าสิบเก้าโลครับ
ร้อยสามเนาะอะไรก็สี่สิบสี่แล้วก็ลบออกห้าสิบสามเหลืออยู่ห้าสิบเก้าตัว
เป็นเท่าไหร่
สี่สิบสี่บวกห้าสิบเก้าก็ร้อยสามโลเขาเขียนไว้ร้อยสามโลอยู่
ร้อยสาม อู้
มวนหนึ่ง
โอ้ร้อยกว่าโลครับเนี่ยร้อยสามกิโลทั้งหมด โอ้แถวนี้นี่เจริญมากเลยรถเยอะจริงๆเลยดู ตลาดนัดรถ โอ้โอ้โอ้
ก็อันตรายอีก
อันนี้เขาปอกมาวันนี้ แม่นวะ
หลอกมากครับ
หล่อเลยเนาะ
โอ้สีดำเลยคนงามเลย
นี่นะ ดำเงา ไอ้สีสเปรย์นะ มันมาหลอกบ่
โดนเยอะ เป็นปีเลย เป็นประกอบว่า ทำเงาได้
อืม
แล้วค่อยก็ต้องล้างปัดปัดปัดได้เลย
เนาะ โอ้ ประดิษฐ์เองเนี่ยนั่นนะ โอ้แถวนี้ไหม วันดีเท่านั้นวันดีเจริญยนต์โอ้ วันดี ตอนนี้สร้างใหม่นี่ของอินตาลการยางครับ อือหือ นี่ช่างวา เป็นตลาดนัดรถเลยแถวนี้ เอาใครโทรมาวะ เอาท้ายเด็กน้อยหายไปไหนหมดล่ะ เห็นรถมายังลูก
รถไหนคะ
รถแมคโครอ่ะ
ยังค่ะ
ยังนี่ เอา รถแมคโครถึงไหนแล้วเดี๋ยวโทรเช็คดูก่อนนี่
มาช้ามากเลย
มาถึงไหนแล้วเนาะ
เออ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 
แมคโครเฮา
เออเออ
สี่ห้า
เอาสองก่อนนะ
เบอร์นี้บอกว่า
หนูไม่ได้มา
เจ้าน้องส้มน่าจะถึงบ้านเย็นๆนั่นแหละ ไป โลครับ พี่ไอไอรถถึงไหนแล้วเทเลอร์
ไปไหนอีก
เทเลอร์ ถามให้หน่อยครับ ครับผม ผมทักไลน์ไปแล้วเด้อ เห็นไหม ครับครับครับ ใช่ครับใช่ รบกวนถามถามให้ผมหน่อยรถถึงไหนแล้วครับ โอ้โหโซ่ เออคันนี้ไหม เดี๋ยวแวะดูรถเทรลเลอร์ก่อน ยังรอเลย อันนี้รถใครนี่
อินตานครับ
อินตานใช่ไหม โอ้ว่าแล้วนี่สะพานพับแบบนี้นี่ ยอดเลยครับ ของอู่อินตานครับคันนี้เสียมัง วันนี้เขาใส่ตรงเลยต้นนี่ ไม่ได้งอเลยนี่ใส่ตรงแผ่นเดียวเลย ตรงนี้อันนี้ก็ตรงครับ นี่ก็ตรงหมดเห็นไหมนี่ โอ้ ใส่ตรงเลยเต้นี่สวยดีเหมือนกันนะ ใส่ตรงแบบเนี้ย ดูท่อแก เอกลักษณ์ของแกเลยครับ อูอินตานะ กิก้าครับคันนี้ สวยงามสวยงาม สุดจัดไปเลยครับ นี่ โอ้นี่นี่นี่เจ้าซุปเปอร์เกตต้องใส่ยางนี้ ยางหลังอ่ะ สองเจ็ดห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ ครับ สองเจ็ดห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้าเออ มันต้องใส่ยางนี้มันถึงจะเล็กนี่ เบรกสองร้อยสบายอยู่นี่ น่าจะวิ่งได้ ดูฝาครอบ โอ้ อินตานนี่แต่งรถนี่สุดยอดเลยดูข้างหน้าหน่อยดิ
คุณคุณได้ยิน แต่เอารถ ไฮลักซ์รีโวเนี่ยเอามาทำภารกิจใช้พละกำลังของรถคันนี้ในการลาก
โอ้ สวยไหมสวยไหม สวยงามมากเลยครับ กิก้าสิบสองล้อ จัดบังฝุ่นได้แบบ อื้อหือ สวยจริงๆ ใครอยากดูก็มาดูที่อู่อินตานนะครับคันนี้ รถคันนี้ของอินตานการยางครับ ท่านใดสนใจก็มาดูได้ครับที่อู่อินตานการยางเด้อ สวยงามคันนี้ ขึ้นสองร้อยสบายเลยครับ เอ สวยงามสวยงาม บันไดแบบพับได้ครับนี่ ที่ผมเคยรีวิวไอ้ เอส เจ็ดร้อยคันนั้นอ่ะ นี่มันจะ ยิงขึ้นมา ปึ๊บลงมานี่ โอ้โห สวยครับสวย มีทะเบียนเรียบร้อย จัดบังฝุ่นได้สวยงามมากเลย บังฝุ่นได้สวยครับสวยสวย ท้ายมันโผล่ไม่เยอะเท่าไหร่
สุดยอดครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผม จะเดินทางต่อแล้วตอนนี้รถแมคโครเข้าตัวเมืองบุรีรัมย์แล้วครับ
แล้วทีนี้สองคันได้ไหม
ไปเดี๋ยวเอากำลังฝุ่นไปให้ช่างเจก่อน
เอางี้
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สามคันเลยดีกว่าแล้วดูที่ว่าสองร้อยสิบตันเนี่ยลากได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดู
กลับก่อนแล้วช่าง เมื่อกี้โทเกรถเทรลเลอร์โทรบอกว่า อ่าท้ายลาดจะเข้าบุรีรัมย์แล้ว นี่เราตามหลังตัวนี้ ไป เอ็งหิวข้าวไหมลูก หิวข้าวไหม
หิว
กินเลยข้าวพ่อนะ
แต่ข้าวต้มปลา
ข้าวพ่อนะกินเลย
กินไม่เป็น
ทันไหมทันไหม
หนูกินไม่เป็น
โอ้ไม่ทันไม่ทัน
อะไรไม่
โอ้ยไม่ทันเสย
หนูอยากกินข้าวต้มปลามากกว่า
ไม่ทันไฟแดงเสยเลย